ทุกคนได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับผมชัดเจนค่ะโอเคครับมาพบกับเซสชั่นของคอมพิวเตอร์ยูเนียนนะครับซึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเอา AI เข้าไปประยุกต์ใช้งานกับในภาคอุตสาหกรรมนะครับเช่นการผลิตนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่านะครับทิกสวมอุตสาหกรรมการผลิตด้วย IBM AI Analytics d n a นะครับซึ่งนะครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนผมชื่อธรามลัยจันทร์นะครับเป็นซีีเนย Senior s y s t e นจิเนียร์ของคอมพิวเตอร์ยูเนียนนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ยูเนนียเองเป็นดิ d i ิบิวเตอร์ของ IBM ประเทศไทย ผโอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะในเวลาค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับผมเราลงดีเทลกันเลยนะครับแน่นอนว่านะครับในภาคอุตสาหกรรมการผลิตในไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้บุคลากรที่เป็นมนุษย์นะครับในการเข้ามากระบวนมีมีกระบวนการทั้งแห่ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับต้นน้ําไปจนถึงปลายน้ำนะครับซึ่งนะครับการใช้มนุษย์ ในการเข้าไปทํางานใ,นในในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมันก็คงต้องหนึ่งนะครับมันใช้ถ้าผลิตที่มีความต้องการเยอะนะครับก็จะมีในส่วนของตัวใช้คนเยอะเช่นตามไปด้วยเช่นเ,ชนเดียวกันมันก็จะทําให้เกิดคอร์สสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและอีกอย่างคือคนเองเนี่ยนะครับมันจะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้าความเขาเรียกว่าอะไรการที่เอาเครื่องจักรในการทํางานกับคน,คนในาทำงานเนี่ยมันจะมีความมันจะมีความแตกต่างกันวา่าการที่เอาเครื่องจักรหรือเอาเทคโนโลยีเข้ามาทางานปุ๊บนะครับ มันจะมีความสม่ำรสมเสมอในเรื่องของการได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพออกมาแต่การใช้คนในการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสินค้ามันก็จะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้าความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่เราจะก้าวไปเป็นเทคโนโลยี4.0เหมือนกับที่คำฮิตๆที่เขาได้ยินมากันมาสักปี2ปีที่ผ่านมาแล้วปุ๊บนะครับหนึ่งนะครับกระบวนการต่างๆของภาคอุตสาหการรมเองในโรงงานอุตสาหการรมเองนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนวิชั่นใหม่นะครับก็คือตั้ ต้องการที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับในการาผลิตสินค้านะครับกระบวนการต่างๆไปจนถึงจากต้นน้ําไปจนถึงปลายน้ํานะครับเพื่อให้ได้ไร <S <S เพื่อให้ได้ในส่วนของคุณภาพของสินค้าออกมานะครับสู่ท้องตลาดที่มีคุณภาพที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็กระบวนการตั้งแต่ต้นน้าไปจนถึงปลายน้ํานี่แหละคือเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะครับจะบอกว่าก่อให้เกิดในเรื่องของตัวคอสท,ที่มันสูงขึ้นนะครับถ้ายิ่งกระบวนการนะครับมีความไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ <c oughs> มีกระบวนการที่ทําให้เกิดนะครับในเรื่องของตัวสินค้าที่มันดีเฟกขึ้นมานะครับก็จะยิ่งทําให้นในส่วนของคอ์สเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเทคโนโลยีพวก e นี้นะครับมันจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการที่เอาโซลูชันต่างๆที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยนะครับเข้ามานะครับมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของที่ที่ผมกำลังพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับถ้าในกรณีที่นะครับเวลาที่เราผลิตสินค้าอะไรก็ตามในโรงงานอุตสาหกรรมมีการผลิตนะครับตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางนะครับปกติปุ๊บนีครับการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าหรือตรวจสอบกระบวนการทางานทุกโปรเซสนะครับเราจะใช้มนุษย์ในการตรวจสอบถ้าองค์กรไหนหรือบริษัทไหนที่ยังไม่ได้มีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับก็คือจะใช้คนในการตรวจสอบทั้งหมดนะครับมีไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพยากรว่ามันจะมันจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับจะดีกว่าถ้าเรามีโซลูชันที่จะมาช่วยนะครับในเรื่องของ โปรบมอนิเนตอร์กระบวนการต่างๆเช่นนะครับทำการดีดีดีเทคว่านะครับสิ่งที่มันควรจะได้มันจะต้องเป็นอย่างไรแล้วก็สิ่งที่มันควรจะต้องเอาไปแก้ไขมันเป็นอย่างไรเช่นนะครับการดีเทคว่า,านะครับสินค้ามันมีดีเฟกหรือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีนะครับเป็นอย่างไรโดยปกติแล้วนะครับการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า dri. มันไม่ควรจะมาตรวจสอบตอนที่ได้สินค้าออกมาแล้วมันควรจะต้องตรวจสอบทุกกระบวนการนะครับทุกกระบวนการที่มีการผลิตออกมาตั้งแต่ต้นน้ําไปถึงปลายน้ำนะครับ เพื่อป้องกันการผลิตที่นะครับมีความสูญเสียนะครับเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเป็นเป็นในเรื่องของในเรื่องของการเพิ่มคอสในเรื่องของการทำรีเวิร์กนะครับมันจะดีมากถ้ามีโซลูชันที่จะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำามนิเตอร์ริงแล้วก็การทำพิเรชนะครับจากการที่เอาข้อมูลที่มีอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีในเรื่องของการทำอ่าการแนะนำด้วยว่าคือในสิ่งที่นะครับสิ่งที่เราได้มาจากกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นุ๊ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ผลิตผลิตอยู่ปุ๊บอยู่ดีๆปุ๊บเครื่องจักรมีการชำรุดเสียหายหรือว่าพังลงไปนะครับเพราะนั้นปุ๊บนะครับเก่ใวเรื่องของการผลิตมันจะเป็นอะไรที่จะต้องหยุดแล้วมันจะต้องสูญเสียนะครับในเรื่องของรายได้ที่เราจะต้องส่งออกในเรื่องส่งสินค้านั้นๆเพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับทูพวกนี้มันจะมาช่วยในเรื่องของการ มอนิเตอร์ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับว่าคือเอ้ยมันมีอาการว่ามันจะเสียแล้วนะควรจะต้องแอคชั่นยังไงกับมันต่อไป,ไปนะครับโซลูชนันที่ผมว่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นโซลูชนันที่เรียกว่าวิชวลอินสเปกชั่นซึ่งเป็นโซลูชนันของ IBM ซึ่งผมจะลงดีเทลในเรื่องของโซลูชนันนี้นะครับซึ่งโซลูชนันที่เป็นในตัววิชวลอินสเปกชั่นนะครับ for manufacturing นะครับเขาจะดีไซน์ระบบขึ้นมาเพื่อที่จะทําเกี่ยวกับเรื่องของนะครับสองกรณีด้วยกันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่ สอบนะครับในเรื่องของการทำาทำการดีเทคนะครับการทำคอเร็กนะครับตั้งแต่ต้นน้ําไปยังถึงปลายน้ําหมายความว่ายังไงตั้งแต่กระบวนการผลิตในแต่ละขั้นตอนปุ๊บจะต้องมีการตรวจสอบต,อต้องมีการทําอินสเปกชันอย,อยู่อยู่เสมอไม่ได้หมายความว่าคือพอได้สินค้ามาแล้วค่อยตรวจสอบเพราะฉะนั้นปุ๊บมันจะต้องตรวจสอบทุกกระบวนการนะครับถ้ามันมีความผิดปกติตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะอเอารื้อขึ้นมาแล้วบอกว่าคือผิดนะครับแล้วก็สามารถที่ต้องเอาไปแก้ไขต่อในกระบวนการต่อไปนะครับ แล้วก็โซลูชันนี้นะครับมันจะช่วยลดในเรื่องของการทำอินสเป c ชันคอร์สนะครับการทำอินสเป t ชันส่วนใหญ่แล้วครับถ้าใช้มุษย์ในการตรวจสอบถ้ามีการผลิตกำลังมากๆานะครับเยอะมากๆปุ๊บคนก็ต้องใช้เยอะตามไปด้วยนั่นหมายความว่าคือคอร์สก็ต้องสูงตามไปด้วยเราเอาความสามารถของคนที่มีการทำอินสเปกชันเนี่ยครับมายัดใส่ในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นลักษณะของการทำเอไอนะครับเพื่อให้สามารถคอมพิวเตอร์ได้เรียนรู้นะครับเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับมีความสม่ำเสมอในการตรวจสอบนะ เพื่อลดนะครับในส่วนของในตัวพนักงานที่จะช่วยในเรื่องของการทําตรวจสอบไม่ได้หมายความว่าคือลดความสําคัญของคนลงนะเพราะคนเนี่ยสามารถเอาไปสร้างอย่างอื่นเอาไปทําอย่างอื่นได้สามารถที่อะไรที่ที่ก็ตามที่มันทําซ้ําๆทําเป็นแบบรูทีนนะครับให้คอมพิวเตอร์เป็นตัวทําไปเพราะฉะนั้นุ๊บเนี่ยคนเอาไปสร้างบริกุวิตี้อื่นๆที่มันสามารถที่จะก่อให้เกิดอินโนเวชันใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้นะครับนอกจากนั้นนะครับมันยังมีในส่วนของตัวในเรื่องของการทํา เวลาที่เราผลิตสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราจะต้องมีวัตถุดิบในการเอามาผลิตถูกต้องไหมครับถ้าสมมติว่าผลิตไปแล้วปรากฏว่าออกมาเป็นสินค้าน่าจะเป็นเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพหมายค้อยอย่างไงหมายความว่านะครับสินค้านี้นะครับมันจะถูกออกไปสู่ท้องตลาดโดยที่มันจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กรสร้างความเสียหายให้กับแบรนด์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์แ,แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ สิ่งที่มันจะต้องทําแก้ไขตัิทสิ่งที่มันจะต้องมีการป้องกันก็คือในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าในทุกๆขั้นตอนนะครับแล้วมันก็จะช่วยลดในเรื่องของการที่เวลาที่เราเอามารีเวิร์กหรือว่าแ a t เท i ร์ที่เราเอาไปทําปกติแล้วบางบางแมทเทอร์ work. ที่เอาไปทําเสร็จปุ๊บพอไประกอบเป็นสินค้าสําเร็จรูปแล้วพอจะเอากลับมารีเวิร์กมันทําไม่ได้มันต้องทิ้งทั้งชิ้นมันต้องทิ้งทั้งชิ้นนะครับแล้วเอาไปเอาชิ้นใหม่เอาวัสเอาแมทเทอร์เรียลใหม่มาเพื่อทีการสร้างมา,มาทิ ตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบกระบวนการทําการทํางานการผลิตต่างๆนะครับทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับมันก็จะช่วยลดตรงนี้ลงไปได้นะครับผมคราวนี้นะครับโซลูชันที่ผมบอกไป่สักครู่นี้นะครับชื่อเต็มๆของมันคือ maximum visual inspection solution ซึ่งเป็นโซลูชันของ IBM ซึ่งดีไซน์ขึ้นมาสําหรับงานที่เป็นในเรื่องของการทํา inspection โดยใช้เขาเรียกว่าอะไรโดยใช้คอมพิวเตอร์วิชั่นนะครับคอมพิวเตอร์วิชั่นนะครับมันจะมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1นนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Maximum Visual Inspection ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการทำ Training Model ก็คือการเอาคอมพิวเตอร์ให้เรียนรู้ว่าคือสิ่งใดที่ควรที่จะทําสิ่งใดที่ไม่ควรทําสิ่งใดที่เป็นความผิดปกติ Defect หรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บตรงนี้จะเป็นตัวเรียนรู้นะครับก็คือส่วนแรกส่วนที่2ก็คือในเรื่องของตัว Maximum Visual Inspection a i หมายความว่าคือนะครับดูจากรูปนะฮะ มันจะมี Ed ็ดดิวไอหรือคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งที่ทาหน้าที่เป็นเอ็ดนะครับเพื่อที่จะทําในเรื่องของการไปคอนเน t กับนะครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องที่ใช้แทนตามนุษย์โดยปกติปุ๊บเนี่ยถ้าใช้คนตรวจสอบก็คือต้องใช้ตาดูถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ปุ๊บเนี่ยให้คอมพิวเตอร์มีตาก็คือโดยใช้โดยใช้กล้องนะครับในการอินทิเกรตเข้าไปและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ทาการอินฟลูเอน์ก็คือพับรับรับภาพมาจากกล้องแล้วหลังจากนั้นปุ๊บให้คอมพิวเตอร์โปรเซสว่าอันนี้มันหหรรรรืือ defect ออขงสินนค้าาากกะบวทํ <c oughs> ผลิตต่างๆนะครับมันมีความถูกต้องหรือไม่นะครับก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้และอีกส่วนหนึ่งก็คือง่ายๆหน่อยก็คือในเรื่องของการใช้โมบายดีไวซ์นะครับแอปพลิเคชันลงไปในโมบายดีไวซ์แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะดี PLOY โมเดลนะครับลงไปในมือถือเราแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเอาไปทําการอินส e c ชั่นเอาไปทําการตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะครับต่างๆที่อยู่ในรายการผลิตของเราได้ทั้งที่เป็นแบบออนไลน์และเป็นแบบออฟไลน์นะนี่คือในเรื่องของโซลูชันนะครับราวนี้คีย์เบนฟิตของตัวไอตัว IBM m a x i m l Vision Inspection ก็คือ1นนะครับ,นะรบมันทางานได้อย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็มีความแม่นยาหมายคขาว่าอย่างไงนะครับเขาเขียนบอกว่า AI for everyone หมายาว่าปกติถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ AI ปุ๊บเรามากักจะถึงอะไรที่มันยุ่งยากและวุ่นวายมันต้องโคดดิ้งมันต้องเขียนโปรแกรมนะครับแต่อันเนี้ยโซลูชันนี้ไม่ต้องนะครับเราสามารถเอาเมาส์คลิกคลิกลากๆเหมือนกับการใช้ Windows ได้เลยเราสามารถเทรนนิ่งเราสามารถสอนเอาข้อมูลยัดใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วหลังจากนั้นเสร็จก็บอกว่า อันนี้นะนะครับเป็นกระบวนการทํางานที่ผิดปกติอันนี้นะเป็นกระบวนการทํางานที่ถูกต้องอันนี้นะเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานผ่านเกณฑ์ QC อันนี้นะเป็นสินค้าที่ดีเฟก t นะครับเราสามารถสอนมันได้โดยการที่เอารูปเอาวิดีโอเข้าไปแล้วก็สอนมันแบบคลิกๆล,ลากๆเรยโดยที่ต้องไม่ต้องมีความรู้โปรแกรม ing แล้วกระบวนการทํางานของมันจะเป็น,ปนแบบลักษณะของออโตเมชันแล้วก็ซัพพอร์ตในเรื่องของการใช้งานจากโมบาย e ดไวิด้วยนะครับ แล้วก็รองรับในเรื่องของการสเกลโดยการที่เราสามารถเอา Data ที่เรามีอยู่นะครับเป็นข้อมูลของสินค้าหรือกระบวนการทํางานของการผลิตของเรายัดใส่เข้าไปใน AI และหลังจากนั้นเสร็จมันจะทําตามนะครับในส่วนของข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปนะครับและมันสามารถทําเป็นแบบลักษณะของเรียวไทม์นะครับสามารถทําในเรื่องของในตัว e อ r ร์เรอร์กูได้นะครับเออร์เ er ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับจะต้องแก้ไขนะแก้ไขจะต้องแก้ไขยอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับ โซลูชันนี้มันสามารถที่จะทําได้หลักการทํางานของมันมง่ายๆเลยก็คือ1นนะครับโซลูชันนี้นะครับพูดแบบง่ายๆเลยก็คือการทํา AI แน่นอนว่ามันจะต้องมีการป้อนข้อมูลเข้าไปถูกไหมครับป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็การทำลาบเบ ing การป้อนข้อมูลเข้าไปหมายความ,ความว่าคือสอนให้มันรู้ว่านะครับกระบวนการผลิตนะครับ,บหรือสินค้าใดๆมีดีเฟกตเป็นอย่างไรสินค้าที่มีคุณภาพเป็นอย่างไรแล้วหลังจากนั้นปุ๊บสอนให้มันโดย,โดยการที่เอาเมาส์ไปวงรอบบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ดีอันนี้เป็นสินค้าที่ที่มีดีเฟกตและหลังจากนนั้้เเสสร็จ both, ม่ออาขูลใ ไปับปุ๊บแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็เทรนนิ่งทำการเทรน train. ทำกานเทรนหมายความว่าคือนะครับเอาข้อมูลที่เรายัดใส่เข้าไปให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้และจดจําไว้นะครับจดจําไว้แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเรียนรู้และจดจําเสร็จปุ๊บก็ทําการดีพอยออกมาให้มันได้โมเดลเป็น AI แล้วสุดท้ายก็เอาไปใช้งานในสถานที่ต่างๆเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวผมจะมีภาพแดแกมให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ากระบวนการทํางานแล้วก็ทางโซลูชันของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนโอเคนะโอเคนี่คือหลักการทํางานเบื้องต้นของ โอเคนะครับพอดีพอยออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะต้องเอาไปใช้งานตอนตอนที่เราเอาไปใช้งานจริงๆมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับก็คือนะครับสมม่วนิว้านี่เป็นแพลนงานนะครับเป็นแพลนการผลิตต่างๆนะครับมันก็จะมีกล้องนะครับที่เอาไว้ตรวจจับ,ใน,บในกระบวนการต่างๆของเราหรือว่าตรวจจับคุณภาพของสินค้าที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งนะครับภาพที่ได้นะครับมาทําการอินฟลูเอนซ์นะครับมาทําการตรวจเช็คนะครับร่วมกับนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์เอ็นนั้นๆนะครับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ติดกับกกล้้องวเเเนนีียาาจะร่ป็ วิชวลอินส p e c ชั o นเอชนะครับจะเป็นพวกไอตัวอุปกรณ์ที่ทำเอชดีไวท์โดยเฉพาะหรือเป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่ดีไซน์มาสําหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับนี่คือหลักการทํางานเวลาที่ไปอยู่ในแผนงานนะครับนอกจากนั้นนะครับมันยังสามารถทําแบบนี้ได้ด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับเราเวลาที่เราการทำอินส p e c ชั o นเนี่ยมันจะต้องมีการออนไลน์เข้ากับระบบถูกต้องไหมครับเราสามารถที่จะติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชวลอินสแตชชั่นเนี่ยครับของไอ นะครับที่เป็น iOS เนะครับเราติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่ทําหน้าที่เรื่องของการเทรนมันจะทําการดพลอยนะครับในส่วนของไอตัว AI โมเดลที่ทำการเทรนมาแล้วมาไว้ในมือถือของเราแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเราเอาไอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ไปถ่ายรูปสินค้าหรือว่าถ่ายรูปนะครับในส่วนของ Product ที่เราต้องการตรวจสอบว่ามันทําการมี d e เฟกต์หรือไม่ว่ามันได้คุณภาพหรือไม่แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะทําการ อัลเลอร์ขึ้นมาให้เราว่าคือสินค้าตัวนี้นะมีดีเฟกต์นะมีความถูกต้องแม่นยํามากน้อยขนาดไหนนะครับออกมาในมือถือให้เราเห็นเพราะบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องแบบออนไลน์เสมอไปเราสามารถเอาแบบลักษณะของออฟไลน์นะครับผ่านมือถือหรือเือนเอากล้องไปถ่ายปุ๊บแชะและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ดีเฟกต์นะนะครับกระบวนการการใช้โมบายเนี่ยนะครับใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับในการทําลงนะครับอินสตอลซอฟต์แวร์ทอร์เร็กแล้วก็อินสเปกแล้วก็จะอัลเลอร์จ์มา สรุปในการในเรื่องของไอตัว v i s u a l Inspection นะครับมันจะช่วยอะไรบ้างหนึ่งนะครับมันช่วยนะครับ Reduce ในเรื่องของการ Reworks นะครับถ้าสมมติว่ามีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าอยู่ทุกทุกทุกกระบวนการนะครับมันจะลดของการที่จะต้องเอามาแก้ไขนะครับในการทํางานนั่นะครับเนื่องจากลดของการ Reworks เสร็จปุ๊บก็จะลดในเรื่องของคนทํางานลงตามไปด้วยนะครับผม Inspection Cost นะครับก็จะถูกลดตามลงไปด้วยเพราะว่าคือมันตรวจสอบอยู่แล้วทุกๆกกระบวนการลดในเรื่องของการ Maintenance นะครับ Maintenance นะครับ แมนเทนเนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในส่วนของตัวคุณภาพของสินค้าเท่านั้นนะครับมันจะเป็นรวมไปถึงในเรื่องของตัวเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ในโซลูชันนี้มันสามารถอินทิเกรตร่วมกับในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ฟังเสียงของเครื่องจักรได้ด้วยอันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นลักษณะของวิชั่นของการมองเห็นนะครับโซลูชันนี้มันสามารถไปอินทิเกรตกับโซลูชันหนึ่งที่เรียกว่านะครับ IBM ออคูสติกอินไซต์ซึ่งมันจะสามารถฟังเสียงเครื่องเครื่องจักรได้ด้วยว่านะครับมัน หรือไม่นะครับแล้วมันก็สามารถที่จะพยากรณ์ออกมาได้ว่าคือ,อเครื่องจักรเนี้ยนะครับกำลังจะเสียหรือยังนะครับในหลังนั้นปุ๊บเราก็ต้องแก้ปัญหาก่อนที่มันจะหยุดชะงักในการผลิตของเรานะครับและนอกจากนั้นคือมันก็จะช่วยโปรเทคในเรื่องของ,ของเขาเรียกว่าชื่อเสียงของแบรนด์ของเราได้ด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ของตัว visual inspection นะครับ use case ต่างๆนะครับเอาในเมืองนอกก่อนก่อนที่มาในเมืองไทยนะครับโอเคบริษัทที่ทําเกี่ยวกับเรื่องของประกอบรถยนต์นะครับประกอบโครงประกอบไปตัว ชาร์จซิสของรถยนต์นะครับก็จะใช้นะครับในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์วิชั่นนะครับโดยใชค้คุณสมบัติของ a i Vision ่นของ IBM นี่แหละนะครับเข้าไปช่วยนะครับตรวจสอบคุณภาพของกระบวนการต่างๆที่มีการผลิตเช่นมีการเชื่อมมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการเชื่อมเพื่อให้มันชิ้นงานให้มันสามารถต่อกันนะครับการเชื่อมที่มีความสมบูรณ์ไม่มีความสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยกล้องมันสามารถที่จะจับแล้วก็สามารถที่บอกว่าคืออันนี้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผ่านหรือไม่ผ่าน และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะทาไปเรื่อยๆแล้วกระบวนการก็จะตรวจสอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกกระบวนการและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องใช้คนนะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะได้นะครับในส่วนของตัวโปรดักขึ้นมานะครับได้ปริมาณที่ต้องการตามทันเวลานะครับก็คือ Proivity นะครับมันจะดีกว่าการที่ใช้เป็นแบบลักษณะของของแมนนวลนะครับนี่คือหลักการนะครับนี่คือหลักการแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับโอเค โซลูชันนี้มันสามารถไปปลั๊กกับในส่วนของโช่ยีที่เป็นลักษณะของเป็นโมดูล่าได้นะครับที่เป็นแบบลักษณะของการซ็อกเก็ตในการประกอบกันนะครับเราสามารถสอนให้คอมพิวเตอร์นะครับเรียนรู้ว่านะครับสิ่งสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับในเรื่องของการที่จะทําการประกอบนะครับมันจะต้องทำเนี่ยยังไงบ้างมันสามารถไปอินทิเกรตกับในส่วนของตัวที่เป็นโรบอตนะครับเพื่อให้มันสามารถทํางานได้ถูกต้องได้ด้วยนะครับเพื่อลดนะครับในเรื่องของเออร์เลอร์ในเรื่องของกระบวนการโปรเซสต่างๆเพราะว่า การทาทุกอย่างที่เป็นลักษณะของซ็อกเก็ตเนี่ยคือมันก็เป็นอะไรที่เป็นแพทเทิร์นตายตัวนะครับแพทเทิร์นตายตัวเพราะฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยการเอาคนไปเสียเวลาในเรื่องของการทําตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ที่จะเป็นการอินเวสที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเอาคนไปทาเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นปุ๊บเรื่องพวกนี้สามารถอะไรก็ตามที่ทําเป็นซ้ําๆทําเป็นแบบลักษณะของรูทีนสามารถที่จะให้คอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการได้เป็นตัวจัดการได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ IBM เองนะครับ IBM เองเนี่นะครับ IBM เนี่ยจะผลิตคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Enterprise s e r v ซิที่จะออกสู่ในเรื่องของตัวภาคเอาไปตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่มีการรันที่เป็นแบบลักษณะของ IT Business ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเมนเฟรมของ IBM ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับที่เป็นลักษณะของซีรีส์ไหนก็ตามนะครับก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าก่อนที่นะครับ จะส่งไปถึงยังคัสเตอร์หรือว่าเอ็นยูเนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บกระบวนการตรวจสอบเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับมันถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของซ็อกเก็ตเป็นโมดูลก็เหมือนกับถ้าใครเคยประกอบคอมพิวเตอร์มันก็จะมีในเรื่องของพินของอะไรเนี้ยที่เป็นซ็อกเก็ตที่ประกอบกันสิ่งที่มันจะตรวจสอบยากมากที่สุดก็คือในเรื่องของตัวพื้นที่ที่มันมองเห็นได้ยากเช่นในเรื่องของพวก ขาพินต่างๆที่มันจะเป็นซ็อกเก็ตในการสวมเข้าหาก,กันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับปกติเราใช้ตาคนบางทมีมันเล็กมากมองไม่เห็นเพราะฉนั้นปุ๊บเราใช้คอมพิวเตอร์นะารมาทาการอินทิเกรตกับในส่วนของคอมพิวเตอร์วิชั่นนะครับไอ้ทั้งทีใ่ใช้กล้องมาตรวจมามาใช้ร่วมงานกับคอมพิวเตอร์วิชัน่นแล้วช่วยในการตรวจสอบนะครับเพื่อให้มันทําการตรวจสอบแทนมนุษย์แล้วมันก็จะมีความแม่นยําในการตรวจสอบแล้วก็รวดเร็วด,ด้วยและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับการประกอบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นคุณภาพของสินค้าที่่จะออกไปสู นะครับในส่วนของ end user หรือว่า customer เนี่ยนะครับได้สินค้าที่มีที่มีคุณภาพนะครับังเ,เกติว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของ IBM จะมักไม่ค่อยมีเกี่ยวเรื่องของความผิดปกตินะครับเพราะว่าคือเป็นคอมพิวเตอร์ที่ถูก build เสร็จมาแล้วจากต้นทางที่นะครับมีการตรวจสอบคุณภาพที่ดีโดยกระบวนการที่นะครับทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับน้อยมากที่จะมีในส่วนของตัวความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโซลูชันพวกนี้ IBM ก็ใช้เองไม่ได้หมายความว่าเอาทำออกมาขาย ให้กับคนอื่นใช้อย่างเดียวตัวเองเองก็สามารถก็เอาโซลูชันตรงนี้นะครับไปใช้งานเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับโอเคตัวอย่างอื่นนะครับตัวอย่างอื่นอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่นะครับคอมพิวเตอร์ยูเนียนเองร่วมกับ IBM แล้วก็นะครับนะครับไปคุยได้ไปคุยได้มีโอกาสคุยกับในส่วนของตัวพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางนะครับแล้วก็ดวมถึงแม้ขนาดใหญ่ที่ผลิตสินค้าประเภทนะครับต่างๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างประมาณ4ีหาอันด้วยกัน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นะครับเราทําจริงๆกับกับสินค้าประเภทนี้เป็นอยู่ในช่วงของการทํา POC หรือว่าทสกําลังเดโมกันนะครับก็คือโดยที่เอาคอมพิวเตอร์วิชั่นที่เป็น maximum v i s u a l inspection นี่แหละนะครับไปทําการนะครับ inspect นะครับกระบวนการตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะครับต่างๆตัวอย่างที่1ก็คือหินเจลไนเขาเรียกว่าหินเจลาไนไหมหินเจียนะครับหินเจียก็คือนะครับมันจะเป็นจานนะครับเวลาผลิตหินเจียออกมาปุ๊บนะครับ ตัวที่มีคุณภาพนะครับจริงๆมันก ja, ja, ็ดูด้วยตาเปล่าได้นี่แหละอะไรก็ตามที่ดูด้วยตาดูดูด้วยตาเปล่าได้นี่แหละก็คือใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบแทนเพราะอะไรเพราะคนเองนะครับถ้าสมมติว่าผลิตเป็นล้านล้านชิ้นในวันหนึ่งนะครับจะใช้คนในการตรวจสอบคงใช้เยอะมากนะครับแล้วก็คงต้องใช้คนมหาศาลแล้วก็ใช้เวลาของคนเนี่ยมากนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบเป็นแบบรูทีนอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยดูก็รู้ว่าวตรงไหนมันมีมันมีดีเฟกต์ failure, ถูกต้องไหมครับอันนี้มันมีรอยบินอันนี้มันมี นะครับถ้าถ้าสมมติว่าเราผลิตออกมาเป็นล้านชิ้นอย่างเงี้ยโอ้มันคงไม่ไหวที่จะให้คนมานั่งดูนั่งดูนั่งดูงดต้องไหมครับถ้างั้นปุ๊บเนี่ยครับผลิตเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งออกมาตามสายผ่านลําเลียงเลยและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บใช้กล้องในตัวจับแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์วิชั่นเนี่ยไปทําการตรวจจับว่าตรงเนี้ยมันมีดีเฟกต์หรือไม่นะครับมันมีดีเฟกต์หรือไม่นะครับอันเนี้ยนะครับเป็นตัวอย่างของการทํานะครับอ่าโดยใช้คอมพิวเตอร์วิชั่นที่คอมพิวเตอร์นีร่วมกับบแล้วกก็ทําัในส่วนขอองตตััววลลูกกกค้าาทีี่่่เเเป็นผผิิผดยบรื่องของกาารรทํเียนะคับสาาาามมรรถที่เอไไปใช้้งนนดะคับผ ต่อมาอันที่2นะครับอันที่2นะครับอันเนี้ยนะครับเป็นการผลิตน็อตออกมาผลิตน็อตมันจะมีทั้งขน,ขนาดใหญ่และขนาดเล็กขนาดใหญ่และขนาดเล็กแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ<ม>เ,เวลาผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยมันมัน,ม,นมันเกิดมาจากการกลึงนะครับเหล็กออกมาให้เป็นเกลียวนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นครูดเป็นรูดในเรื่องของเกลียวต่างๆโดยปกติแล้วเวลาที่ยิ่งมันมันเาวเท่าไหร่ปุ๊บการมองเห็นของคนก็จะยุ่งยิ่งยากมากเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดสูงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราเอาคอมพิวเตอร์วิชั่นนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของการทํา AI นะครับไปช่วยตรวจสอบดูโดยใช้ร่วมกับกล้องที่มีคุณภาพในการกําลังขยายที่สูงขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับโดยปกติแล้วนะครับเท่าที่ผมไปเห็นนะครับโรงงานผลิตพวกนี้นะครับถ้ายังไม่มีคถ้ายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเอา AI หรือว่าเอาเทคโนโลยีไปใช้กับในส่วนของไอตัวผ้าการผลิตของเขาเขาจะใช้คน ใช้คนในการตรวจสอบโดยที่เอาน็อตเนี่ยนะครับมาให้คนมองดูแล้วก็หมุนรอบด้แล้วหลังเนี่ยปุ๊บเอามือลูบๆคำๆดูเพราะฉะนั้นปุ๊บกว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นถามว่าถ้าผลิตเป็นล้านละ่ะวันนึงเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับคอมพิวเตอร์มันสามารถที่จะ,ะตรวจสอบได้แทนคนโดยใช้แทนตาคนนะครับโดยแล้วก็หมุนได้หลายมิติด้วยนะครับในกรณีที่เราจะให้มันเห็นหลายมิติด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับขนาด กลางนะครับในการผลิตน็อตขึ้นมาจริงๆน็อตเขานี่มีแบบเดียวก็มีหลายหลายหลายอย่างมากนะครับเราก็เอาในเรื่องของคอมพิวเตอร์วิชั่นในเรื่องของวิชวลอินสเปกชั่นนี่แหละไปทําการตรวจสอบช่วยตรวจสอบและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับกำลังอยู่ในขั้นกระบวนการโรเซส s ว่าจะตัดสินใจในการเอาเนี้ยเข้าไปช่วยนะครับในเรื่องของการทำโปรดักชั่นจริงๆนะครับผมต่อมาต่อมานะครับน <c oughs> อกจากนั้นนะครับมันยังมีเรื่องของการ เวลาที่นะครับโรงงานอุตสาหกรรมในการเขาเรียกว่าอะไรผลิตเป็นเหล็กออกมาเป็นแท่งๆนะครับออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการตัดเหล็กถูกไหมตัดเหล็กนะครับซึ่งการตัดเหล็กตรงนี้มันจะมีมีมีจำนวนมากแล้วมีมีเขาเรียกว่าอะไรจํานวนมากไม่พอแล้วก็พื้นที่เป็นลักษณะของเลสติกแอเรียด้วยคนก็ไม่ควรที่จะอยู่ในบริเวณนั้นซึ่งมันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับเขาก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเอา AI ที่เป็นวิชวลอินสเปคชันเนี่ยนะครับไปช่วยในการตรวจสอบแทนมนุษย์ดีไหม นะครับชวงอันนี้นะครับเราก็ไปได้ได้ตัวอย่างของจริงมาเพื่อทําการเอามาทําการตรวจสอบนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ยกมา3 4ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นของจริงที่เราทําจริงกับในในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเป็นการทํา POC proof of concept เกี่ยวกับเรื่องของการทําเอา AI เข้าไปใช้งานเพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับอ่มันสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่านะครับชิ้นไหนนะครับสินค้าตัวไหนหรือวัตถุดิบไหนนะครับมี defect อยู่หรือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพหรือว่าเป็น Material ที่มีคุณภาพ นะครับผมอันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เรายกมานะครับอีกอย่งตัวอย่างนะครับถ้าในกรณีที่นะครับการผลิตสินค้าของเราเนี่ยนะครับการผลิตสินค้าของเราเป็นแบบลักษณะของเป็นแพคเกจิ้งเป็นหีบห่อมันจะต้องมีสินค้าหลายๆชิ้นอยู่ในกล่องของนั้นหรืออยู่ในห่อห่อนั้นนะครับปกติแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราผลิตไม่เท่าไหร่นะครับเป็นหลักร้อยหลักพันเอเคเอาคนตรวจสอบได้ไม่น่ามีประเด็นแต่ถ้าสุิว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านในการผลิตในแต่ละวันต่อไปปุ๊บคนคงไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใช้คอมพิวเตอร์วิชั่นในการตรวจสอบนะครับอาจจะมีนะครับกล่องของมันแลหลังแนละ้วปุ๊บเลื่อนลงมาตามสายพันธ์ลำเลียงแล้วกล้องในการตรวจจับแลหลังงานเสร็จบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ยังขาดไปนะนะครับกล่องนี้ยังขาดสินค้าอะไรไปมันสามารถที่จะระบุได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการเอาไปอดัดแทใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการทํา AI โดยใช้วิชั่นในการตรวจสอบอันไหนที่ขาดไปมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่านะครับกล่องกล่องนี้นะรหัสสินค้านี่นะนะครับนะครับ มีอุปกรณ์บางอย่างที่ขาดหายไปดังนั้นปุ๊บเนี่ยกลับไปรีเวิร์กคำว่ากลับไปรีเวิร์กก็คือกลับไปใส่ใหม่หรือว่าเอาไปเพิ่มเติมแล้วค่อยเอากลับมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งกระบวนการจะต้องมีการเป็นแบบลักษณะของเป็นอัตโนมัตินะครับเป็นลักษณะของอัตโนมัติจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเอา AI มาใช้งานในในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนก่อนวิชั่นในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนกระบวนการโปรเซสการทํางานให้มันเป็นอัตโนมัติก่อนให้มันเป็นอัตโนมติหรือกึ่งอัตโนมตินะคร นะครับลักษณะของแมนนวลอยู่ u, นะครับมันก็อาจจะช่วยได้บ้างในบางมิติแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เต็มร้อยเปอนะครับเอไอมันก็ใช้ได้บางเป็นบางมิตินะครับแต่กระบวนการโปรเซสของของของเดิมที่เรามีอยู่ยังคงต้องต้องมีไว้แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จก็กปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเป็นเป็นโมเดลมากยิ่งขึ้นนะโอเคนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปตัวอย่างสินค้าประเภทนึงนะครับเป็นการเหมือนกับผลิต กล่องที่เป็นเหมือนกล้องไอตัวเทเลสโคปออกมาและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บในกล่องนั้นมันก็จะมีกล้องมีขากล้องแล้วก็มีผ้าเช็ดเลนช์ใช่ไหมครับผลิตจํานวนเยอะเลยนะครับและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับคนคงไปตรวจสอบไม่ไหวนะครับจะบางทีปุ๊บนะครับเคยเห็นสิ่งที่เราได้สินค้าอะไรบางอย่างที่มันมาถึงตัวเราแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าของมันไม่ครบไหมฮะเวลาที่เราสั่งอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลยที่เราได้ของที่ไม่มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเน นะครับกับในส่วนของ้ตัวเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราควรจะป้องกันตั้งแต่แรกก่อนที่มันจะมีการนะครับเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับโอเคนะครับต่อมาอีกเรื่องหนึ่งคือ P.C.B. เห็นไหม P.C.B. ก็คือเป็นแผ่นปริน้นนะครับเป็นแผ่นปริน้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาไปตรวจสอบในเรื่องของแผ่นปริ้นได้ตรงไหนบัดกรีดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับก็เอาเป็นลักษณะของการแบบนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างสามสิตัวโอเคซ ฟูลโซลูชันของมันเป็นแบบนี้นะครับมีการเอา Data เข้านะครับไม่ว่าจะเป็นจากอะไรก็แล้วกล้องนะครับเดต้าอินเจนนะครับเข้ามาหรือว่าเป็นภาพในการสอนให้คอมพิวเตอร์วิชั่นมันเรียนรู้ว่าคือมันมัน,ม,นมันอะไรถูกอะไรผิดแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก,ก็ทําการ Export ออกมาเป็นโมเดลแล้วไปยัดใส่ในคอมพิวเตอร์เอทนะครับเอทนะครับบวกกับกล้องตามแพลนต่างๆหรือใช้โมบายดีไวท์นะครับโมบายดีไวท์มันก็สามารถที่จะโปรเซสแบบบนตามตตรงนี้ได้นะครับหลักการทำงานของมันก็คือ1นึ่งนะครับ Data. อินเจ สี่ดีพอรดีพอเพื่อที่ทําการใช้งานน,น,งนะนั่นเองนะครับนั่นเองนะโอเคนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันคงเป็นสันๆเพราะว่ามันระยะเวลามันมีข้อจํากัดน,นะครับเพราะนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าใครมีความต้องการอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อคอมพิวเตอร์ยูเนียนขึ้นมาทุกท่านครับผมรบกวนแคปเจอร์หน้านี้หรือทําการสแกน QR Code เพื่อทําการฟิกแบ็ทำฟิกแบ็ฟอร์มให้นิดนึงนะครับซึ่งมันจะมีการลุ้นรับอีกรับฟูดนะครับนะครับมูลค่า3า0อบาทนะครับจะประกาศทางแฟนเพจของคอมพิว นะครับผมแคปเจอร์ไปก่อนก็ได้หรือว่าสแกนเลยนะครับสแกนเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก,ก็พอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บก,ก็ไปทำฟีดแบ็กฟอร์มทำทีหลังก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทําตอนนี้นะครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อทําเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะประกาศทางด้านนะครับในส่วนของตัวแฟนเพจนะครับโอเคช่องทางการติดต่อนะครับคอมพิวเตอร์ยูเนียนก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของตัว YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเว็บไซต์ของไ m m อไอทอทีเว็บไซต์ของคอมพิวเตอร์ยูเนียนแล้วก็อีเมลดเดตตามนี้นะครับแคปเจอร์ไว้ได้เลยแคปเจอร์ไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับเวลาของผมนะครับก็น่าจะผมขนุยัดค้างไว้ที่หน้านี้นะครับเวลาของผมน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อคอมพิวเตอร์ยูเนียนได้จากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมโอเคสำหรับเนื้อหาของผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ